ก็เลยนำวิชาความรู้ที่พอจะมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ นำมา สอนออนไลน์ หลังจากนั้นกับผมก็ได้ตั้ง เป็นช่องยูทูบเบอร์ขึ้นมานะครับ เป็นยูทูบเบอร์นะครับ เปิดช่องขึ้นมาชื่อช่องว่าช่อง krunan Channel
มาในกันตอนหน้า 66 นะครับ หนังสือ Smile 3 วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .3 คุณครูจะรีบให้จบเลยนะครับนะ แล้วก็จะต่อด้วยหนังสือของนักเรียนชั้นม .4 นะครับนะหนังสือ Upbeat นะครับม .4 ม .5 ม .6 Listen นะครับจงฟัง and และให้ repeat นะครับให้อ่านตามนะครับผม ดังนั้นก็มาฟังคลิปเสียงกันเลยดีกว่าครับ
Students' Book, Unit 5, Lesson 2, Exercise 4. Listen and repeat. What food do you want for your birthday party?
I want chicken salad.
Do you want egg sandwiches?
Yes, please.
And do you want some chocolate?
No, thank you. But I want some ice cream, please.
อาจจะไวนิดหนึ่งนะครับนะคุณครูมัวแต่วงเล็บอยู่เอาเป็นว่าคุณครูมาแปลให้อีกทีหนึ่งนะครับนะ What food do you want for your birthday party party นะครับไม่ใช่ party เสียงธรรมดานะครับไม่ใช่เสียงสูงนักเรียนจำไว้เลยนะข้อสอบ O-NET ของชั้นป .6 ออกทุกปีนะครับนะ ถ้าคำสุดท้ายนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วย WH question นะครับเป็นเสียงธรรมดานะครับไม่ใช่เสียงสูงนะ What สามารถตามมาด้วยคำนามได้นะครับก็คือคำว่า food ในที่นี้นะครับ ก็คืออาหารอะไรนะครับเวลาแปลว่าอาหารอะไร นะครับ do คุณครูสอนมาแล้วนะครับนะเป็น verb เป็นกริยาช่วยไม่ต้องแปลนะครับ you คุณ want ต้องการ for สำหรับนะครับ party แปลว่างานเลี้ยงนะครับหรือทับศัพท์ว่างานปาร์ตี้นะครับ birthday งานเลี้ยงวันเกิด your ของคุณนะครับ จากนั้นก็แปลว่าคุณต้องการที่จะ คุณต้องการอะไรนะครับเพื่อไปใช้ในงานเลี้ยง วันเกิดของคุณนะครับในที่นี้หมายถึงพวกเครื่องดื่มอะไรต่างๆนะครับนะความหมาย คนนี้ก็เลยตอบว่า I want chicken salad นะครับต้องการสลัดนะครับไก่ นะครับคำแปล ส่วนคนนี้นะครับก็เลยตอบว่า อันนี้เป็นการถามนะครับนะ Do you want egg sandwich คุณต้องการแซนด์วิชไก่หรือเปล่านะครับนะเป็นคำถาม คนนี้เจ้าของวันเกิดนะครับนะคนผมทองนะครับผู้ชายเจ้าของวันเกิดก็ตอบว่า yes please ก็คือได้นะครับนะสลัดไก่ก็ได้ ครับ แล้วก็ถามต่อนะครับนะคนนี้ถามต่ออีกนะครับคนใส่เสื้อเอี้ยมเนี่ยนะครับถามว่า and do you want some chocolate แล้วคุณต้องการช็อกโกแลตบ้างหรือเปล่านะครับนะ ถามเจ้าของวันเกิดผมสีทองนะครับ เจ้าของวันเกิดผมสีทองก็เลยตอบว่า no thank ไม่ละขอบคุณมากนะครับ ผมไม่ต้องการช็อกโกแลตนะครับนะ แต่อธิบายเสริมเพิ่มเติมอีกนะครับ ว่าเขาต้องการอะไรครับ But I want some ice cream please นะครับ แต่ฉันต้องการไอติมบ้างนิดหน่อยนะครับนะ ไม่ต้องการช็อกโกแลตนะครับ แต่ต้องการไอติม โอเคไหมครับนักเรียนคุณครูอาจจะแปลให้ไวนิดหนึ่งนะครับ Ask and answer นะครับ ให้ถามและตอบนะครับนะทำให้ใหญ่อีกดีกว่าจะได้เห็นชัดๆนะครับ ให้ถามและตอบ ถามว่า do you want some fish นะครับคุณต้องการปลาบ้างหรือไม่นะครับ some นะครับคุณครูเน้นแล้วนะครับว่าใช้แปลว่าบ้างนะครับนะใช้นำหน้าทั้งคำนามนับได้และนับไม่ได้นะครับ แต่ส่วนมากนะครับจะใช้ในประโยคบอกเล่านะครับนะประโยคนี้เป็นประโยคคำถาม ความจริงแล้วประโยคคำถามกับประโยคปฏิเสธนั้นเขาจะใช้ any นะครับ แต่ใช้ได้บ้างนะครับนะ ใช้ได้บ้างเหมือนกันในประโยคคำถาม คนนี้ก็เลยตอบว่า yes please นะครับ please เป็นคำเติมต่อท้ายประโยคที่สุภาพนะครับนะ yes please หรือว่าตอบเต็มๆว่า yes I do please นะครับ แล้วก็ถามต่อว่า do you want some juice แล้วคุณต้องการน้ำผลไม้อีกบ้างหรือเปล่านะครับ ถามเพิ่มเติม เขาบอกว่าน้ำผลไม้นั้นไม่นะครับนะ no thank you นะครับ การตอบปฏิเสธอะไรสักอย่างหนึ่งอย่า no อย่างเดียวนะครับ ตรง no แล้วก็ thank you นะครับ ไม่นะครับผมไม่นะไม่นะคะนะครับนะขอบคุณมากมากประมาณนั้นนะครับ สัญญาณเริ่มค้างอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอสัญญาณนิดหนึ่งโอเคนะครับ จบหน้าที่ 66 นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.